สวัสดีครับ วันนี้แอปอินโอปอนะครับ จากเพจ VG card shop นะ วันนี้ก็จะมาพบกับคอลัมน์รู้ก่อนใครนะครับ กับชุดของ S B T ศูนย์หนึ่ง Buddy Fight นะ ครั้งนี้เป็น World ของ Star Dragon World นะครับ กับสายใหม่มังกรทรงกลมฟ้านะครับ ก็เป็นมังกรดวงดาวนะทรงกลมฟ้าก็เกี่ยวกับดวงดาวนะครับ กับผู้เล่นใหม่นะ หัวเหลืองนะ ในชุดนี้มีทั้งหมด ยี่สิบ แบบนะ ก็มีแจ็คไนท์มาเสริมด้วยอยู่เหมือนกันนะครับ ในกล่อง Star Dragon World นะครับ ก็จะมีกล่อง Star Dragon World กับ Ancient World อยู่ด้วยกัน ก็มีการ์ด Foil Secret สุ่มนะครับ ถ้าใครไม่อยากจะสุ่มก็ไปกดสั่งซื้อในเว็บกันได้เลยนะครับ โอเค อ่ะ มาเริ่มดูกันที่ใบแรกกันเลยดีกว่านะครับ
เล่นการ์ดแล้วอย่าลืมอ่านหนังสือด้วยนะ
มังกรยุทธทำนาย อาร์เจนออนะครับ ตี เจ็ดพัน เป็น monster size สาม กัน ห้าพัน มีสอง cri นะครับ จ่าย สอง gauge ได้ soul หนึ่งนะครับ มี Double Attack และ soulguard มีความสามารถว่าหากมีมังกรทรงกลมฟ้าในช่องกลางนะครับ ไซส์การ์ดนี้ที่อยู่ในช่องซ้ายหรือขวาจะได้ลดลง สาม หน่วย สามไซส์เลยนะ
Wow.
และเมื่อการ์ดนี้เข้าสู่สนามหากเราสวม item มังกรทรงกลมฟ้าอยู่ทำลายการ์ดบนสนามคู่แข่งหนึ่งใบนะครับ ก็เป็นไซส์สามที่สามารถลดไซส์ตัวเองได้เช่นกันนะ แต่ถ้าเกิดลงซ้ายขวาสองตัวฝั่งตรงข้ามตีตายเราจะกลายเป็น oversize นะครับ อ่า เราต้องมีช่องกลางอยู่ก่อนนะครับ
Okay.
ต่อไปครับ เวทมนต์เซตนะ เซตนี้เซตได้เพียงแค่หนึ่งใบเท่านั้นนะครับ กิจจาเตรียมพร้อมยุทธทำนายนะครับ ความสามารถของมังกรทรงกลมฟ้าทุกใบในสนามไม่สามารถถูกยกเลิกได้ด้วยความสามารถของการ์ดคู่แข่ง เมื่อทรงกลมฟ้าเข้าสู่สนามเราได้ life ได้จั่วเกิดหนึ่งครั้งในหนึ่ง turn นะไม่ได้เกณฑ์ ถ้ารู้อยู่ก่อนแล้วก็เตรียมรับมือได้ไม่ยากนะครับ ต่อไปครับ
Nice.
มังกรดาราปกครองเฟรดนะครับ monster size หนึ่งมีหนึ่ง cri นะครับ อะไรที่จำเป็นก็เตรียมไว้หมดแล้ว เมื่อเข้าสู่ในช่องซ้าย หากมีมังกรทรงกลมฟ้าใบอื่นอยู่จะได้สอง gauge และได้จั่วหนึ่งใบ ใช้หลายรอบก็ได้นะครับ
Wow.
ต่อไปครับ จดหมายเวียน ศาสตร์ทำนาย ทำลายล้างนะครับ ร่ายการ์ดนี้ได้เมื่อมีทรงกลมฟ้าสองใบหรือมากกว่าเท่านั้น จ่ายหนึ่ง gauge ทำลายการ์ดบนสนามคู่แข่งไม่เกินสามใบ หากทำลายได้สองใบหรือมากกว่าได้จั่วหนึ่งใบนะครับ จ่ายแค่ gauge เดียวเท่านั้นนะ ต่อไปครับคำประกาศเติมพลังยุทธทำนายนะครับ ร่ายการ์ดนี้ได้เมื่อบนสนามเรามี monster ทรงกลมฟ้าสองใบหรือมากกว่า และเราสวม item มังกรทรงกลมฟ้าด้วย จะได้สอง gauge หนึ่ง life จั่วสองนะครับอ่า ไม่ต้องจ่ายอะไรเลยนะ ได้ gauge ได้ life ได้จั่วสองใบ เพียงแค่มีเงื่อนไขของมี item และ monster ครบเท่านั้น เริ่มต้น Galaxy Formation นะ ต่อไปครับคำประกาศเคลื่อนชะตาดวงดาว เป็นเวทมนต์นะครับ ร่ายการ์ดนี้ได้เมื่อมีมังกรทรงกลมฟ้าอยู่เท่านั้น จ่ายหนึ่ง life ดูสี่ใบจากกองนำมังกรทรงกลมฟ้าที่เป็น monster หรือ item ไม่เกินสองใบจากกองขึ้นมือนะ หยิบเวทมนต์ไม่ได้นะครับ แนะนำที่เหลือเข้าสู่ gauge นะ ดูสี่ได้สองที่เหลือเข้าสู่ gauge แต่ถ้าเกิดเปิดสี่แล้วหยิบขึ้นมือไม่ได้ ได้ฟรี gauge กันไปเลยทีเดียวนะจ๊ะ อ่า หรือว่าถ้าเราไม่อยากจะหยิบเลย เราก็ได้ gauge สี่เลย นะ เอาไปใช้กับทรงกลมฟ้าได้ทุกสาย หรือว่าสตาร์ดากอนที่อยากจะได้ gauge เยอะๆ ก็ใส่ใบนี้กับใส่มังกรทรงกลมฟ้าไปเพิ่มเติมเพื่อได้ gauge เยอะๆ ก็ได้เหมือนกันนะครับ
Okay.
ต่อไปครับ Tri-Star Decision นะครับ เป็น Impact เนอะ Secret Card นะครับ ร่ายการ์ดนี้ได้ฝ่ายตรงข้ามต้องมีห้า life และเรามีช่องกลางและช่องซ้ายและ item นะจ๊ะ เป็น Galaxy Formation มีสามใบ จ่ายสาม gauge ยิงห้า life กันไปเลยนะครับ รับการลงทัณฑ์จากดวงดาวทั้งสามไปซะ ต่อไปครับคำประกาศคำทำนายขั้นเด็ดขาดร่ายการนี้ได้เมื่อมีทรงกลมฟ้าอยู่เท่านั้น จั่วหนึ่งและจนจบ turn นี้ทรงกลมฟ้าทุกใบจะไม่สามารถถูกทำลายไม่กลับขึ้นมือ และได้ power สามพัน นะครับ ได้จั่วได้บวกพลังนะกันตายกันขึ้นมือนะจ๊ะ
Wow.
ต่อไปครับจดหมายเวียนศาสตร์ทำนายฉุกเฉิน จ่ายหนึ่ง gauge call ทรงกลมฟ้าจาก drop โดยจ่าย call cost ได้เลยนะครับ เอามาตีต่อกันได้เหมือนกันนะจ๊ะ ต่อไปครับมังกรยุทธทำนายอิโนเซบรอนนะครับ ขอทำนายนายจะถูกโจมตีอีกหนึ่งครั้งนะครับ พลังโจมตี สี่พันสอง คลิเมื่อการ์ดนี้ตีและอยู่ในช่องซ้ายจะได้ Double Attack ต่อไปครับ มังกรทำนายสวรรค์ Cross Astrologia นะครับ มี ภาพสวยงามกับปีกสีรุ้งมีพลังโจมตี หกพัน มีสอง cri กัน ห้าพัน เป็น monster size สอง มีความสามารถ Galaxy F ด้วยนะครับ หากมีทรงกลมฟ้าในช่องกลางช่องซ้ายและ item การ์ดทุกใบจะได้ cri บวกหนึ่งและ Penetrate นะถ้าร่างที่ดีจะได้บวกพลังนะบวก power อันนี้ได้บวก cri บวก penetrate พอคอคือจ่ายสอง gauge ได้ soul หนึ่งนะมี double attack แล้วก็มี soul guard ด้วยนะครับ ต่อไปครับ J Star Saber นะครับ เป็นดาบดวงดาวอาวุธนะ มี Equip พอจ่ายหนึ่ง life Active นะครับ Active นี่สามารถใช้ใน main phase นะ กดปุ่ม Active คือการกดปุ่มนะครับ เลือกการ์ดจาก drop เราหนึ่งใบและ monster หนึ่งใบที่คำว่า Jackknife จ่ายหนึ่ง gauge เลือกการ์ดจาก drop และการ์ดบริสุทธิ์จากกองการ์ดเข้าสู่ soul ได้สอง soul เลยนะครับ
Wow.
เอาจาก drop เข้า soul และเอาจากกองเข้า soul ของ Jackknife เนอะ ใน turn เดียวสามารถได้ soul เพิ่มถึงสองใบเลยทีเดียวนะครับ ต่อไปครับเป็นสอนทำนายบาบิลอนนะครับ ตี หกพัน มีสอง cri จ่าย gauge หนึ่งตีได้แม้มีช่องกลางอยู่ด้วย เมื่อการ์ดนี้ตีหากมีมังกรทรงกลมฟ้าในช่องซ้ายและช่องกลางจะได้ Double Attack ด้วยนะครับ ตีถึง หกพัน เลยทีเดียวนะครับ ต่อไปครับจดหมายเวียนศาสตร์ทำนายป้องกัน ไล่การ์ดดีได้ใน turn คู่แข่งและบนสนามเรามีทรงกลมฟ้าสองใบหรือมากกว่าเท่านั้น จนจบ turn นี้การ์ดทุกใบในสนามคู่แข่ง power ลด ห้าพัน และ defense ลบ ห้าพัน ลด cri หนึ่งด้วยนะจ๊ะ ก็เหมือนเป็นลาวไว้ที่ลดพลังได้ถึง ห้าพัน เลยนะ ลดทั้งสนามเลยนะครับ
Wow.
ต่อไปครับ มังกรทำนายพิทักษ์เจรอนนะครับ ตี สามพัน นะ กัน หนึ่งพัน มีสอง cri สำหรับมังกรทรงกลมฟ้าเรื่องที่ว่าอีกฝ่ายจะโจมตีมาจากทิศไหนน่ะรู้อยู่ก่อนแล้ว จ่ายหนึ่ง gauge ได้ soul หนึ่งมี soul guard และเมื่อคู่แข่งตี ถ้าการ์ดนี้อยู่ในช่องซ้ายก็ย้ายมาที่การ์ดนี้นะจ๊ะ ย้ายเป้าหมายการโจมตีกันได้เลยนะครับ ต่อไปครับ มังกรทำนายพิทักษ์กิลส์เบนนะครับ เป็นมังกรทรงกลมฟ้าไซส์สองตี สี่พัน กัน เจ็ดพัน มีสอง cri นะครับ การตอบโต้การจู่โจมของคุณนะมันง่ายแสนง่าย จ่ายหนึ่ง gauge ได้สอง soul จากกองเลยทีเดียวนะครับ เมื่อการนี้ถูกตีจะยกเลิก penetrate ของตัวที่ตีเข้ามา และเมื่อการนี้ถูกทำลายสำเร็จจะได้ life เพิ่มหนึ่งหน่วยด้วยนะครับ ถือว่าเป็น monster ที่เอาไว้ป้องกันได้อย่างสุดๆเลยนะ ได้ life นะ ได้สอง soul เท่ากับมีสามชีวิตไม่เสีย penetrate ด้วย ต่อไปครับ เครื่องทำนาย Rune Stone นะครับ เป็นทรงกลมฟ้าและเป็นอาวุธ ก้อนหินเล็กๆที่มีอักษรรูนสลักอยู่จะเปิดเผยชะตาฟ้า พลังโจมตี สามพัน มีสองคลินะครับ ตีได้แม้มีทรงกลมฟ้าในช่องกลางอยู่ด้วย การ์ดนี้บนสนามไม่สามารถถูกทำลายด้วยความสามารถของการ์ดคู่แข่ง และทรงกลมฟ้าทุกใบจะได้บวก power สี่พัน นะครับ monster นะ การ์ดนี้ไม่ได้บวกแล้วนะ ดันนี้ได้แค่ สามพัน ก็บวกให้พวกพ้องที่เป็น monster ได้นะครับ
Okay.
ต่อไปครับ จดหมายเวียน ศาสตร์ทำนายหยุดนิ่ง เป็นทรงกลมฟ้าเนอะ ไม่ใช่ charge draw เนอะ การ์ดนี้ร่ายเมื่อมีทรงกลมฟ้าอยู่เท่านั้น จ่าย gauge หนึ่งแล้วเลือก rest การ์ดฝ่ายตรงข้ามและห้าม stand ขึ้นมาใน turn นี้นะจ๊ะ ต่อไปครับ Star Jack Boot นะครับ อันนี้เป็น charge draw เนอะ คุณลักษณะสลับกันกับการ์ดใบที่แล้ว หากเรามี life เจ็ดหรือมากกว่าได้ gauge แล้วได้จั่วนะครับ ต่อไปครับ มังกรดาราปกครองโบดัวนะครับ จ่ายหนึ่ง gauge เข้าสู่สนามนำ item ทรงกลมฟ้าจากกองขึ้นมือและสลับกองเป็นใบหา item ชั้นดีเลย พลังตี สี่พัน แล้วมีแค่คริเดียวนะ ต่อไปครับ เป็นแจ็คไนท์นะครับ กลับมาในร่างใหม่ Golden Dragoner Jack Knight นะครับ ความเป็นไปได้แห่งวิวัฒนาการครั้งใหม่ที่ฉันเดินทางมาถึงพร้อมคู่หู เป็น monster size สอง ตี หกพัน กัน หกพัน มีสองคริ วางทับ monster บนสนามและจ่ายหนึ่ง gauge มีเคาน์เตอร์นะครับ ในระหว่าง turn เราเลือกการ์ดบนสนามคู่แข่งไม่เกินสองใบ ถอด soul จากการ์ดนี้เท่ากับจำนวนการ์ดที่เลือก ถ้าเราทำทำลายการ์ดที่เลือกนั้นนำบนมือสุดจากกองการ์ดเข้า gauge ตามจำนวนการ์ดที่ถูกทำลาย ได้ gauge ได้ life และได้ทำลายตาม soul ที่ถอดเนอะ มี Move Double Attack นะครับ คอยบึ้มสนามฝ่ายตรงข้ามแบบเคาน์เตอร์เนอะเป็นสายทำลายอย่างเต็มตัวเลยนะครับ เลือกการ์ดเนอะ บึ้มได้ไม่เกินสองใบเลยทีเดียวนะครับ มีทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด แบบกับ Star Dragon World นะครับ นี่ตกไปเนอะ เดี๋ยวไปแก้ไขเนอะ มีการ์ด secret เนอะของ Star นี่เรียกว่าพิเศษกับ World อื่นไปเบียดบังของ Danger ไม่ได้ secret แต่ของ Star ได้ secret มาถึงสองแบบ Cross Astrologia กับ Jack Knight นะลูกรักของเจ้าของ Buddyfight นะครับ มีใน art ของตัวละครเนอะแล้วก็มีใน art ของ Full Art เป็นตัวอักษรด้วยเหมือนกันเนอะเขาเรียกว่าเป็นอะไรนะ ฟอยล์แบบใหม่ใช่ไหมเออ
Nice.
ก็ลงในเว็บสามารถไปกดสั่งซื้อได้แล้วเช่นกันนะครับสำหรับวันนี้แอดมินปอกับเพจ VG card shop ก็ลาไปก่อนนะครับสำหรับครั้งหน้าจะเป็นอะไรก็ไว้ติดตามดูกันได้ บ๊ายบาย